โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วมุดเหรอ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  มุดเหรอมุดเหรอ โอ้สายดีนะครับ อืม มาแล้วครับตัวนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับตัวแรกของเรา ครับ ที่อัดวัดเยอร์นะครับ อ่ะ ครับมาแรกแล้วมาแล้วยี่สิบยี่สิบหก โอ้ย นะครับโอ้ย หนูเหยื่อกระเด็นเลย เหยื่อกระเด็นเลยครับ ตีแนนสามร้อยซีซีนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกตุลาครับ ตุลาครับภารกิจดีว่าเยอร์ครับผมเหมือนเดิมนะครับ วี แบท Oven-C Tournament หกสิบแปดครับหมายเลขนักกีฬาศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับวันที่ยี่สิบหก นะครับ อ่ะดูไปไป รีเวนรีเวนเจอร์ครับ วี แบท รีเวนเจอร์นะครับฟรอก ดี ซี เอ็กซ์ ยี่สิบหกตุลานะครับอย่า นิ่ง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  ไม่ยอมไม่ยอม นิ่ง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  นะครับตัวนี้ ปลาไซส์วันนี้เป็นปลาสุ่มนะครับปลาอาทิตย์ที่ ยี่สิบหกตุลานะครับ ตัวนี้เป็นอยู่ที่สาม สามสิบห้า สามสิบหกครับ นะครับตัวนี้สามสิบหกครับ ที่ยี่สิบหก ตุลานะครับ ปลาจับฉลากหรือปลาสุ่มนั่นเองครับ นะครับ ยังไงนะวันนี้ลืมแล้ว ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ปลาสุ่มหรือปลาจับฉลากนะครับไม่มีปลาไซส์นะครับ โลโก้ทำไงนะครับผมลืมแล้ว ต้องเลียปลาด้วยหรือเปล่าหรือหรือไม่ต้องเลีย อ่ะโลโก้เราคือให้เลียนะครับ เลียนะครับ โลโก้ ยี่สิบหกตุลาครับปลาสุ่มนะครับ หมายเลขนักกีฬาศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะครับทีว่าเยอร์ครับวีแบน Tournament นะครับ BELL YUTYA ครับ